สักอย่างหนึ่ง นึกถึงหมึกสดย่างนึกถึงสนองหมึกสดย่างเลยนะครับ วันนี้พบกันที่หนองแปดแล้วก็เบญจเทคโนนะฮะ ขอบคุณไปยังนอการช่างถนนสายบุรีรัมย์พุทธไทยสงฆ์ข้างปั๊มน้ำมันเอสโซ ศูนย์รวมจำหน่ายรังผึ้งหม้อน้ำรถยนต์ทุกรุ่นทุกขนาดนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ยังพร้อมบริการซ่อมดัดแปลงหม้อน้ำรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อโดยช่างผู้ชำนาญงานมากด้วยประสบการณ์นะครับ ท่านซ่อมที่อื่นแล้วไม่ถูกใจนะ แวะมาหาเราได้เลยนะ ซ่อมที่อื่นซ่อมมาใช้งานไม่ทันไรก็มีปัญหาอีกแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะอุดตันหรือรั่วซึมนะฮะหม้อน้ำรถยนต์ของท่านนะฮะไม่ว่าจะอุดตันหรือรั่วซึมนะฮะ มาหาเราได้เลยที่นอการช่างถนนสายบุรีรัมย์พุทธไทยสงฆ์ข้างปั๊มน้ำมันเอสโซ ที่นี่เราเป็นร้านเก่าแก่นะครับอยู่คู่ชาวบุรีรัมย์มานานแสนนานนะครับบริหารงานโดย บริหารงานโดยคุณนเรศในนิรันดร์นะฮะติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สี่ สี่ หก หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า นอการช่างรู้จริงเก่งจริงทางด้านปัญหาหม้อน้ำรถยนต์นะฮะ ต้องการให้บุตรหลานของท่านชาญฉลาดเก่งทางด้านภาษานะฮะทางด้านบทสนทนาพุทธโปรไฟล์ ต้องเรียนที่โรงเรียนสอนภาษา ไอ แอล ที Center ด้านหน้าสถานีรถไฟนะครับ บุตรหลานของท่านจะชาญฉลาดนะทางด้านภาษา ต้องเรียนที่โรงเรียนสอนภาษา ไอ แอล ที Center ที่นี่เรามีคณะครูอาจารย์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของภาษานะครับอยู่ประจำโรงเรียนเลย ขอบคุณไปยังช่างตั้งอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ศูนย์รวมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลย อยู่ซอยธนาคารออมสินติดกันกับร้านตัดเสื้อผ้าช่างพัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์จอภาพปรินเตอร์ วี ซี ดี ที วี เครื่องเสียง power amp นะฮะต้องมาที่ช่างตั้งอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สี่ สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า หก สาม แปด นะฮะช่างตั้งอิเล็กทรอนิกส์ซอยธนาคารออมสินติดกันกับร้านตัดเสื้อผ้าช่างพัดนะฮะ ขอบคุณไปยังร้านปรารถนาถนนธานีชุมชนประชาเก่าตรงกันข้ามกับร้านตะวันฮาร์ดแวร์ บริการชุดวิวา ชุดไทยชุดสูททักซิโดชุดเด็กนะฮะให้เช่าในราคาย่อมเยา แล้วก็นอกจากนี้ยังรับถ่ายภาพสตูดิโอคู่บ่าวสาวนะฮะ ทั้งในและนอกสถานที่รับแต่งหน้าทำผมเจ้าสาวทั้งในและนอกสถานที่มีของชำร่วยหลากหลายรูปแบบให้ท่านเลือกมากมาย รับแต่งหน้าทำผมมีสูทรับปริญญาให้เช่าในราคาย่อมเยานะฮะ น้องๆนิสิตนักศึกษาที่เรียนจบมาแล้ว ไม่ทราบว่าจะไปเช่าสูทรับปริญญาที่ไหนดีนะแต่งหน้าทำผมที่ไหนดีมาที่นี่เลยนะมาที่ร้านปรารถนาได้เลยถนนธานีชุมชนประปาเก่าตรงข้ามกับร้านตะวันฮาร์ดแวร์นะฮะ ส่วนชุดสูทชุดวิวาห์นะฮะไปดูแล้วไม่ถูกใจนะฮะไม่ต้องการเช่านะฮะสั่งตัดใหม่ได้เลยนะฮะที่นี่เรามีคณะทีมช่างนะฮะ ฝีมือมืออาชีพนะอยู่ประจำร้านเลย ทางด้านการออกแบบออกดีไซน์นะ ต้องร้านปรารถนาเลยนะครับถนนธานีชุมชนประปาเก่าตรงข้ามกับร้านตะวันฮาร์ดแวร์ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หก เจ็ด สี่ เก้า สี่ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ห้า แปด ห้า แล้วก็ ศูนย์ สี่ สี่ หก สอง ศูนย์ หก ห้า แปด นะครับร้านปรารถนา มีอะไรที่สวยงามมากกว่าที่คุณต้องการ ต้องการอัดกรอบพระนะเลี่ยมพระนะครับต้องร้านลูกพ่อแก่ ลูกพ่อแก่รับอัดกรอบพระเลี่ยมพระนะ ก่อนข้ามทางรถไฟไปสายพุทธไทยสงฆ์นะเลี้ยวขวาถนนเส้นนั้น จะโผล่ทะลุไปทางโรงเรียนเทศบาลสองได้นะ เลี้ยวขวาไปประมาณ ห้าสิบเมตรนะ ร้านลูกพ่อแก่นะอยู่ขวามือนะครับหน้าบ้านจะมีธงชาติและก็ธงตราสัญลักษณ์นะครับปักอยู่ที่หน้าบ้านนะฮะหรือที่เขาเรียกว่าบ้านต้นตาลนั่นแหละ ร้านลูกพ่อแก่รับอัดกรอบพระเลี่ยมพระนะฮะ ส่วนพี่น้องที่ข้ามทางรถไฟมาจากทางสายโรงพยาบาลเอกชน หรือทางสายพุทธไทยสงฆ์นะฮะข้ามทางรถไฟมา เลี้ยวซ้ายทันทีเลยนะฮะ เลี้ยวซ้ายไปประมาณห้าสิบเมตรอยู่ขวามือเช่นกัน รับอัดต่อพระเลี่ยมพระนะฮะในราคาย่อมเยาฝีมือพระนี่ ส่วนพี่น้องที่มีพระเครื่องที่อัดกรอบแล้วแต่มันหมองมันมัวนะฮะมันดูไม่ชัดเจนนะเวลาส่องพระแล้วมันไม่ชัดนะเอามาแก้ไขใหม่ได้เลยที่ร้านลูกพ่อแก่นะครับ ครับเดี๋ยวไปฟังงานเพลงอีกสักหนึ่งงานเพลงแล้วก็ไปฟังสิ่งที่ดีมีสาระนะครับ กับบทเพลงของโฟเนอร์แอนด์ซาเลงนะครับกับงานเพลงที่มีชื่อว่า นักรบหน้าจอนะครับก็ฝากเป็นพิเศษนะฝากเป็นพิเศษแด่นักรบหน้าจอทุกท่านด้วย
อันนี้เจ็ดโยเหรอ
เอา
มันกดโอเคไหม อันนี้เนี่ยเออ
ไหน อันนี้ของอันนี้อันนี้ของตัวนี้
ตัวเนี้ยไม่มีเสียงออกตัวนี้นี่เสียงออก
มันเป็นกับมันเล่นแต่เสียงมันไม่ออก มันเล่นอยู่แต่เสียงมันไม่ออก
ถ้ามันคือมันเล่นวินแอมไม่เสียนะ วินแอม
ไม่เสีย
แต่ว่ามันจะเป็นที่ตัวนี้
ไม่ใช่ ก็นี่เราฟังอยู่ประจำ
อ๋อมันเสียตรงนี้ ที่ตัวเนี้ย
ฟังตัวนี้ มันไม่ออกก็จริงอยู่แต่ว่าที่นี่มันก็ไม่ออกมันเล่นแต่ปล่อยเพลงออกไปไม่ออก
ถ้างั้น งั้นต้องลงต้องลงต้องลงวินแอล อ๋อพี่เราเสียไปนี้ ไหนไหนอันนี้
มีแจ็ค
ก็คือถ้างั้นวินแอมเสีย ตัวนี้ก็ไม่ได้ยินใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ของตัวนี้
มันไม่ได้แจ้งนะมันไม่ได้แจ้งนะพี่ให้หนูกดตัวไหนของวินแอมหรือเปล่าเพราะหนูก็ไม่รู้ว่าพี่จะกดตัวไหนกันนะ เออคือเนี่ยตอนนี้ลำโพงก็ยังโอเคมันไม่มีการมัดเสียงนะ ต้องมีการมัดเสียงตัวเนี้ย ตัว volume ตัวเนี้ย volume control ตัวเนี้ย ก็ถึงได้ยินเสียงออกมา เนี่ยมันมันทำงานปกตินะ
เปลี่ยนจอโทรศัพท์ ออกมาที่ถนนใหญ่เป็นระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร หลายครั้งต้องเดินไปกลับรวมเป็นระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร ทุกสัปดาห์นะครับต้องแบกกระสอบข้าวสาร เป็นข้าวเหนียวมาด้วยเพราะฐานะยากจนมีเงินน้อยแต่มีข้าวให้กินหลายครั้งที่สารวัตรจ๊าบในวัยเด็กจะวิ่งเตะฟุตบอลจากบ้าน มาที่ถนนใหญ่ซึ่งลูกฟุตบอลจะทำจากกระดาษนำมาขยำรวมกันเป็นลูกฟุตบอลกลมๆใหญ่ๆนะครับแล้ว